ประเพณีลือก้อง ทองโบราณ ย่านผ้าซิ่น ถิ่นมรดกโลก อำเภอศรีสัชนาลัยตั้งตามชื่อเดิมของเมืองศรีสัชนาลัย ที่เป็นเมืองโบราณมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรสุโขทัย ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ยุคการปฏิรูประบบราชการ ทางราชการจัดตั้งอำเภอด้ง ที่บ้านปลายนาหมู่ที่สาม ตำบลบ้านตึกในปัจจุบัน แต่การคมนาคมไม่สะดวก จึงย้ายที่ว่าการอำเภอด้ง ไปยังบ้านป่างิ้ว ตำบลป่างิ้ว ฝั่งตะวันออก ริมแม่น้ำยม และต่อมามีผู้ร้ายเข้าปล้น และเผาที่ว่าการอำเภอด้ง จึงได้มีการย้ายที่ว่าการอำเภอมาที่บ้านหาดเสี้ยว ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง กระทรวงมหาดไทย จึงเปลี่ยนชื่ออำเภอหาดเสี้ยว เป็นอำเภอศรีสัชนาลัย เพื่อให้สอดคล้องกับพื้นที่ในเขตอำเภอนี้ ซึ่งมีเมืองโบราณศรีสัชนาลัย ตามหลักฐานประวัติศาสตร์ในสมัยสุโขทัยและสมัยอยุธยาขนาดพื้นที่ เนื้อที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนไร่ หรือประมาณ สองพันห้าสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้า ของพื้นที่จังหวัด หรือใหญ่ที่สุดในจังหวัด โดยแบ่งเป็นพื้นที่ราบประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ เป็นภูเขาประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ และพื้นที่น้ำประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ ไร่ ด้านเหนือและตะวันตกเป็นภูเขาสูงถึงต่ำสลับกัน มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำยมไหลผ่านจากเหนือลงใต้ ผ่านตอนกลางของอำเภอ รวมความยาวที่ไหลผ่านอำเภอศรีสัชนาลัย ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ส่วนทางด้านใต้และตอนกลางของอำเภอเป็นที่ราบลุ่มอำเภอศรีสัชนาลัยแบ่งเขตการปกครองท้องที่ออกเป็น สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หมู่บ้าน และแบ่งเขตการปกครองท้องถิ่นออกเป็น สิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แยกเป็นเทศบาลเมือง หนึ่ง แห่ง เทศบาลตำบล หนึ่ง แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล แปด แห่งอำเภอศรีสัชนาลัยโดยการนำของนายสมพงษ์ชมชัย นายอำเภอศรีสัชนาลัย ภายใต้การอำนวยการของนายสุชาติทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย มีเป้าหมายในการพัฒนาอำเภอ เพื่อให้ศรีสัชนาลัยมั่นคงทางอาหาร มั่งคั่งทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรมยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยขับเคลื่อน
การดำเนินงานเพื่อพัฒนาอำเภอให้เป็นอำเภอนำร่องบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน
หนึ่ง โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน การดำเนินการขับเคลื่อนโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนอำเภอศรีสัชนาลัย ได้แต่งตั้งคณะทำงานในระดับต่างๆ แบ่งเป็นระดับอำเภอ ระดับตำบล และระดับหมู่บ้าน เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขในพื้นที่ ภายใต้นโยบายการขับเคลื่อนอำเภอศรีสัชนาลัย มั่นคงทางอาหาร มั่งคั่งทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรมยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีรูปแบบการขับเคลื่อนเริ่มจากการนำเอาสภาพปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนในชุมชน ให้ชุมชน ภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา และการขับเคลื่อนการดำเนินการร่วมกัน ภายใต้เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยผ่านโครงการสร้างตลาดกลาง ตลาดหิมยม เป็นแหล่งซื้อขายแลกเปลี่ยนผลผลิตที่เกิดขึ้นภายในชุมชน และสินค้าโอท็อป สอง โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติ การปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร อำเภอศรีสัชนาลัย ได้รณรงค์ส่งเสริมการดำเนินการ กิจกรรมการปลูกผักสวนครัวอย่างน้อย สิบ ชนิด และขยายผลเพิ่มเติมเป็น สามสิบ ชนิด ให้เต็มพื้นที่ทุกครัวเรือน ภายในอำเภอศรีสัชนาลัย จำนวน สองหมื่นสองพันห้าร้อยห้า ครัวเรือนขยายผลสู่โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยอำเภอศรีสัชนาลัย มี หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หมู่บ้าน และมีเส้นทางในหมู่บ้าน และพื้นที่สาธารณประโยชน์ ในการปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น เพื่อสร้างคลังอาหาร และสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับชุมชนโดยมีจำนวนเส้นทางที่ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น ไม้กินได้ พืชสมุนไพร มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เส้นทาง คิดเป็นระยะทาง สามหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบ เมตร การขับเคลื่อนโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน การขับเคลื่อนโครงการ หนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา อำเภอศรีสัชนาลัยได้กำหนดเป้าหมาย โดยยึดหลักการพัฒนายั่งยืนของสหประชาชาติเป็นแนวทางในการทำงาน แก้ไขปัญหาให้กับประชาชน โดยคัดเลือกจาก สิบเอ็ด ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หมู่บ้าน คัดเลือกมาจนได้ สิบเอ็ด หมู่บ้านยั่งยืน โดยคัดเลือกจากหมู่บ้านที่ตกเกณฑ์กชชสองค และจากการประชาคม โดยมีแนวทางในการทำงานแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนกระบวนการเริ่มจากการจัดเวทีประชาคมในระดับหมู่บ้าน ให้ชุมชนช่วยกันวิเคราะห์สภาพปัญหา ศักยภาพ ขีดความสามารถของชุมชนในการแก้ไขปัญหา นำไปสู่การปรับปรุงแผนชุมชน ให้ประชาชนร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำ และร่วมรับผลประโยชน์ ตามหลักการมีส่วนร่วม เพื่อทำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนอีกทั้งยังส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในระดับครัวเรือน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ผ่านโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน และบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการขับเคลื่อนการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนทุกครัวเรือนและโครงการคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ พชอ โดยสาธารณสุขอำเภอและทุกภาคส่วน ได้กำหนดเป็นนโยบายในการแก้ไขปัญหาสำคัญของอำเภอ คือการฆ่าตัวตายสำเร็จในประชาชน มีอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จ ยี่สิบ ต่อแสนประชากร มากเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดสุโขทัย และเขตสุขภาพที่สอง และเป็นอันดับที่เจ็ดของประเทศ จากปัญหาดังกล่าว ทางคณะกรรมการพชอ ได้กำหนดเป็นนโยบายในการแก้ไขปัญหาสำคัญของอำเภอ เพื่อให้ทุกภาคส่วน รวมถึงประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเพื่อประชาชนเองเมื่อดำเนินการครบหนึ่งปี มีผลประเมินว่า พบว่าอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จเหลือเพียง เก้า ต่อแสนประชากร ซึ่งลดลงมาก แสดงให้เห็นถึงคุณภาพชีวิตของคนศรีสัชนาลัยที่ดีขึ้นจากผลความสำเร็จในการดำเนินโครงการครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจาก เจ็ด ภาคีเครือข่าย ภาคราชการ ผู้นำศาสนา วิชาการ เอกชน ประชาชน ประชาสังคม และสื่อมวลชน ในการบูรณาการแผนชุมชน ขับเคลื่อนแผนชุมชน ติดตามและประเมินผลร่วมกัน ภายใต้การบูรณาการการขับเคลื่อน หมู่บ้านรุ่งอรุณแห่งความสุขอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครบทุกมิติของจังหวัดสุโขทัยไปพร้อมๆกัน ผ้าไทยใส่ให้สนุก เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงพระเจริญพระชนมายุครบสามรอบ สามสิบหก พรรษา กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย สำนึกในพระกรุณาธิคุณ ตลอดจนเล็งเห็นความสำคัญในการสร้างงานสร้างรายได้ ให้แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ได้มีการขับเคลื่อนโครงการตามแนวพระราชดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก คือความสุขที่ได้เลือกใช้ศิลปะหัตถกรรมไทย เพื่อสร้างงานสร้างรายได้กลับสู่ชุมชน ส่งเสริมและกระตุ้นผ้าไทย ให้ทันสมัยสู่สากล เป็นที่นิยมในทุกเพศทุกวัยและทุกโอกาส ด้วยพระองค์ทรงพระราชทานแนวทางพระดำริและพระวินิจฉัยในการฟื้นฟูภูมิปัญญาไทยในภูมิภาคต่างๆที่กำลังจะสูญหายให้กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งนำมาซึ่งการสร้างงานสร้างรายได้สร้างชีวิตที่ดีให้กับช่างทอผ้าและครอบครัวอย่างยั่งยืน ทั้งนี้การขับเคลื่อนโครงการตามพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุก โดยการจัดประกวดลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา และงานหัตถกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจังหวัดสุโขทัยได้จัดส่งเข้าประกวดจำนวน สาม ประเภท คือ ประเภทผ้าจำนวน สิบเอ็ด ผืน ประเภทงานหัตถกรรมทองจำนวน ห้า ชิ้น ประเภทงานหัตถกรรมเงินจำนวน สิบสี่ ชิ้น ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของอำเภอศรีสัชนาลัยทุกชิ้นงาน การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำ พร้อมกับพัฒนาคนทุกช่วงวัย ขับเคลื่อนโดยเป็นวาระของจังหวัด คือหมู่บ้านรุ่งอรุณแห่งความสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำข้อมูลจากระบบ ที พี แมป และ ไทย คิว เอ็ม ไปดำเนินการ ร่วมมือกับทุกภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ให้จัดทำแผนการดำเนินการ และแนวทางการแก้ไขปัญหาของครัวเรือนยากจนทุกๆครัวเรือน โดยมีกลไกการขับเคลื่อนใน สาม ระดับ แนวทางการขับเคลื่อน สี่ แนวทาง หนึ่ง เติมเต็มข้อมูลในระบบ ที พี แมป และ ไทย คิว เอ็ม ในทุกพื้นที่ให้ครอบคลุมทุกประเด็นปัญหาในทุกมิติ สอง ร่วมแก้ไขปัญหาในระดับบุคคลครัวเรือน หาเป้าหมายวิกฤต และเยี่ยมบ้านโดยใช้ทีมพี่เลี้ยง สาม ร่วมแก้ไขและพัฒนาเพื่อนำไปสู่ความยั่งยืน แก้ไขปัญหาให้แล้วเสร็จภายในอำเภอ สี่ ร่วมติดตามตรวจสอบและประเมินผลการดำเนินงานในทุกระดับ อำเภอศรีสัชนาลัยได้ดำเนินการสำรวจปัญหาความต้องการ และอยู่ในระหว่างการดำเนินงานช่วยเหลือ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสาม ครัวเรือน
การขับเคลื่อนกิจกรรม อำเภอนำร่อง ปยป การดำเนินการตามตัวแบบนโยบายภายใต้โครงการพัฒนานักบริหารระดับสูง ผู้นำการเปลี่ยนแปลงหลักสูตร ปยป ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การขับเคลื่อนโจทย์บูรณาการหัวข้อที่สอง การสร้างตัวแบบและขยายผลการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน พื้นที่ทดลอง อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ได้สร้างต้นแบบนโยบาย การบริหารทรัพยากรน้ำ และลดความเสี่ยงภัยจากภัยพิบัติ โดยการน้อมนำแนวพระราชดำริ ผลการพัฒนาดังกล่าว ส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามมิติการพัฒนา ที บี แมป และ ไทย คิว เอ็ม ทั้ง ห้า มิติ ทั้งมิติด้านสุขภาพ ได้แก่ การมีอาหารถูกสุขลักษณะ และการเกษตรปลอดสารพิษ มิติด้านความเป็นอยู่ ได้แก่ ความมั่นคงในที่อยู่อาศัย ลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติที่สอดคล้องกับภูมิสังคม มีน้ำกินน้ำใช้ สำหรับดื่มและบริโภค มิติด้านการศึกษาได้แก่ การพัฒนาคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มิติด้านรายได้ ได้แก่ การมีรายได้เพิ่มขึ้น จากการมีน้ำและที่ดินสำหรับประกอบอาชีพ และมิติด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ ได้แก่ กลุ่มเปราะบางได้รับการดูแลจากรัฐ ชุมชน และท้องถิ่น โดยทั้งหมดสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ การขับเคลื่อนกิจกรรมในโครงการผังภูมิสังคม อำเภอศรีสัชนาลัยดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง และจัดทำแผนปฏิบัติการ โดยจัดทำผังภูมิสังคม เพื่อการบริหารจัดการน้ำในหมู่บ้าน ชุมชน แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน เพื่อขับเคลื่อนภารกิจงานให้สำเร็จ เพื่อแก้ไขและป้องกันน้ำท่วม น้ำแล้ง และพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกมิติให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม กิจกรรมพัฒนาตามผังภูมิสังคม เพื่อการบริหารจัดการน้ำในหมู่บ้าน ชุมชน แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน เช่น การปลูกป่าเปียก เพื่อการป้องกันและบรรเทาปัญหาไฟป่า การก่อสร้างฝายต้นน้ำ การขุดลอกลำน้ำ การสร้างคันป้องกันน้ำท่วม การปรับปรุงพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็ก การก่อสร้างสะพาน การกำจัดผักตบชวา การก่อสร้างถนน การปรับปรุงระบบไฟฟ้าส่องสว่างริมถนน การปรับปรุงเครื่องหมายและสัญญาณจราจร การขับเคลื่อนโครงการบริหารจัดการน้ำ อำเภอศรีสัชนาลัยมีอ่างเก็บน้ำ หก อ่าง ได้แก่ อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ทะแพ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านแก่ง มีความจุเก็บกัก ห้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่ชลประทาน สี่หมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบสอง ไร่ ครอบคลุม สาม ตำบล คือตำบลบ้านแก่ง ตำบลสารจิตร และตำบลหนองอ้อ อ่างเก็บน้ำห้วยแม่สูง หมู่ที่ สี่ ตำบลป่างิ้ว มีความจุเก็บกัก สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่ชลประทาน หกพัน ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ สาม ตำบล คือตำบลป่างิ้ว ตำบลหาดเสี้ยว และตำบลแม่สำ อ่างเก็บน้ำห้วยซวง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลบ้านตึก มีความจุเก็บกัก แปด ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในเขตโครงการฝายศรีเฉลียงได้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน ไร่ในฤดูฝน และส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกบางส่วนในเขตพื้นที่โครงการได้ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ไร่ในฤดูแล้ง อ่างเก็บน้ำเขาหัววัว บ้านดงยาง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองอ้อ อ่างเก็บน้ำห้วยไร่ ตำบลบ้านตึก อยู่ระหว่างการส่งมอบโครงการ อ่างเก็บน้ำห้วยแม่สำ ตำบลแม่สำ ดำเนินโครงการไปแล้วประมาณร้อยละเจ็ดสิบของโครงการ แนวทางการบริหารจัดการน้ำ อำเภอศรีสัชนาลัยได้น้อมนำแนวพระราชดำริด้านการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ระบบลุ่มน้ำมาใช้ดังนี้ พื้นที่ต้นน้ำ นำแนวพระราชดำริด้านการพัฒนาฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ เพื่อเปลี่ยนเขาหัวโล้นเป็นเขาหัวจุก เก็บน้ำในดินด้วยการสร้างป่า เสริมศักยภาพพื้นที่ป่าด้วยฝายชะลอน้ำ สร้างคูคลองไส้ไก่ เพื่อกระจายความชุ่มชื่นในดินให้เกิดป่าเปียก สร้างภูเขาป่าเป็นเครื่องดักหมอก ปลูกป่าบนที่สูง ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ทำคันนาทองคำ ทำนาขั้นบันได และโคกหนองนาโมเดล พื้นที่กลางน้ำ นำหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา หัวคันนาทองคำ ให้เป็นเสมือนกับเขื่อนของชาวนา ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ขุดลอกคูคลองหนองบึง ธนาคารน้ำใต้ดิน อ่างเก็บน้ำ สระน้ำ หัวไร่ปลายนา เป็นต้น พื้นที่ปลายน้ำ นำระบบเกษตรทฤษฎีใหม่ขั้นสมบูรณ์ อ่างเก็บน้ำเติมอ่างเล็ก อ่างเล็กเติมบ่อจิ๋ว โคกหนองนาในพื้นที่นอกเขตชลประทาน หัวคันนาทองคำ ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ใช้น้ำดีไล่น้ำเสีย บ่อบาดาล เป็นต้น เกิดรูปแบบการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำตามแนวพระราชดำริ ที่สามารถยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างอาชีพที่เหมาะสมกับพื้นที่ตามภูมิสังคม ยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ฟื้นฟูสภาพแวดล้อม และสร้างความสามัคคีให้กับชุมชนในพื้นที่ โครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอศรีสัชนาลัย ได้จัดทำโครงการช่วยเหลือฟื้นฟูผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ รุ่น รุ่นละ ห้าสิบ คน รวมทั้งสิ้น สองร้อย คน หลังจากการอบรมได้มีการติดตามจากภาคีเครือข่ายด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ สี่ ขั้นตอนคือ ป้องกัน ปราบปราม บำบัด และฟื้นฟู ในการขับเคลื่อนก่อให้เกิดผลทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ชุมชนเข้มแข็ง เมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนต่อไป
ความภาคภูมิใจของอำเภอศรีสัชนาลัย หนึ่ง ได้รับรางวัลชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ระดับจังหวัดสุโขทัย ณ บ้านแม่สำเหนือ หมู่ที่สอง ตำบลแม่สำ อำเภอศรีสัชนาลัย สอง ผลงานชมรม To be Number One อำเภอศรีสัชนาลัยในระดับประเทศ อำเภอ To be Number One ศรีสัชนาลัย ประเภทดีเด่น ชมรม To be Number One ชุมชนดอยไก่เคีย รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับทองปีที่หนึ่ง ชมรม To be Number One โรงเรียนเมืองเฉลียง รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่ง ชมรม To be Number One วิทยาลัยการอาชีพศรีสัชนาลัย รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่ง